ติดตามสาระดีๆรู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจหลากหลายประเด็นใกล้ตัวกับรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองประชาการกองทัพไทยคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยาพิรมพักดีค่ะคุณผู้ฟังคะในช่วงนี้หลายๆคนก็ทราบกันดีอยู่นะคะว่าเกิดอุทกภัยที่5จังหวัดทางภาคใต้นะคะก็เกิดเป็นความเสียหายและก็ความสูญเสียต่างๆ ทำให้เราเนี่ยได้ย้อนนึกถึงเมื่อการเกิดพายุไต้ฝุ่นเกพายุโซนร้อนซีต้านะคะที่ในปี2532แล้วก็ปี2540เนี่ยก็ได้มีการพัดถล่มในพื้นที่จังหวัดชุมพรซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยก็ถือว่าสร้างความสูญเสียให้กับชาวชุมพรเป็นอย่างมากนะคะเมื่อเรื่องเนี่ยทราบถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบร,รมนาถบพิษท่านก็ทรงมีความห่วงใยไปยังประสการณิกรชาวชุมพรเป็น ก็ได้มีพระราชดำริน,นะคะให้เร่งขุดคลองหัววังพนังตักให้แล้วเสร็จภายใน1เดือนรวมไปถึงได้พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ค่ะจากมูลนิธิชัยพัฒนานะคะจำนวน18ล้านบาทให้กับทางกรมชลประทานนะคะไปดําเนินการก่อนและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้รับจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เพื่อใช้ในการต่อสร้างประตูระบายน้ําจํานวน3แห่งด้วยกันซึ่งทางกรมชลประทานเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการเร่งดําเนินให้แล้วเสร็จตั้งแต่ปี ปี2,540นะคะก่อนพายุลินดาจะเข้าเพียงหนึ่งวันทําให้ในช่วงเวลานั้นค่ะชาวชุมพรเนี่ยก็รอดพ้นจากอุทกภยัยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะวันนี้เราจะได้มาร่วมพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆนี้กันค่ะโดยตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับคุณวิโรธแสงบางกานะคะประธานธนาคารสมองจังหวัดชุมพรนะคะใน,นานะที่ท่านเนี่ยเป็นภาคประชาสังคมและก็ผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภยัยเมืองชุมพรตามแนวพระราชดำ ริแห่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณวิโรธค่ะสวัสดีครับคุณกิรยาพิรมพักดีและท่านผู้ฟังทุกท่านครับผมวิโรธแสงมังกาประธานธนาคารสมองจังหวัดจุมพรต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับทั้งคุณิริยาและก็ทางสถานีวิทยุที่ได้ให้โอกาสกับผมนะครับได้มาเล่าถึงความเป็นมารวมทั้งความรู้สึกที่เราชาวจุมพรนะ มีความสำนึกในประมาคุณาทิคุณนะครับอย่างที่ทางคุณปริยาได้เกิดนำมานั้นนะครับเป็นเรื่องที่ถ้าลงในรายละเอียดแล้วเนี่ยฮะทุกคนจะทราบถึงในประมหากรุณาทิคุณอย่างสุดซึ้งเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีความบ่วงใยพระสะมิกรของพระองค์ท่านโดยเฉพาะของชุมพรจริงๆแล้วนะที่ชุมพรนั้นปัญหาเรื่องน้ําท่วมหรือว่าอุทกภัยที่เราใช้เป็นภาษาทางการนั้นนะครับ เกิดติดต่อมาหลายชั่วอายุคนเลยนะฮะ mm hmm. แล้วก็เกิดขึ้นรุนแรงสร้างความเสียหายปีละนับพันล้านนะครับ mm hmm. ไม่ใช่แค่พัน mm hmm. ล้านด้วยซ้ำไป <Okay. S 2> นะฮะเพราะว่าจุดที่เราอยู่เป็นที่ตั้งของจังหวัดจุมพรนั้น mm hmm. ตั้งอยู่ในคาบสมุทรเห็นไหมครับเพราะนั้นเราได้รับลมแต่รับฝนจากทั้งสองภาค ไม่ว่าจากฮันดามันที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกหรืออ่าวไทยในมหาสมุทรแปซิฟิกเพราะฉะนั้นเนี่ยในมิติของความมรสมบูรณ์แน่นอนครับมีมากแต่เมื่อนะ้ํามันมีความรุนแรงในเป็นบางช่วงบางจังหวะนั้นนะก็สร้างความเสียหายมากมายโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งที่รุนแรงหนักมากๆคือคายุเก แล้วก็พายุซีต้าพายุเกปี2 5 3พนร้สามสนะครับแล้วก็พายุซีต้านั้นเดือนสิงหาของพ5 4 0นะครับซึ่งตรงนี้นะตรองท่านตรงมีความห่วงใยแล้วครองด้านโคตรงได้ศึกษาใช้พระอัจฉยภาพนะครับใช้ความทุกส์ทุกอย่างนะครับเพื่อจะแก้ไขปัญหาและเพงทนถงทราบว่าต้นต้นเดือนพฤศจิกาหรือปลายเดือนตุลาสนะองพันาร้อยสี่สิบเนี่ย จะมีพายุรูปใหญ่เข้ามาอีกเพิ่งผ่านมาเมื่อสิงหาท่านลองจินตนาการถ้าท่านเป็นคุณจุมพรนั่นะครับ <S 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 สิ่งที่เราขณะนั้นหลายชั่วอายุคนมานะครับเรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราไม่รู้ว่าจะทําอย่างไรมีสิ่งเดียวคือที่เราทําได้นะคือเรายกมือขึ้นเหนือหัวแล้วขออํานาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอํานาจพระเมตตาบรารมีที่มีอยู่ นะฮะจากสถาบันประหาษัตริย์ที่ผ่านมาหลายพระองค์เนี่ยได้ช่วยคุ้มครองเราทำให้เพียงขนาดนั้นนะครับ<ะ>เป็นเรื่องของความคับข้องใจเป็นความวิตกกังวลแต่ฝันคำขอร้องหรือคำอธิษฐานนั้นเป็นจริงเมื่อพระองค์ท่านรัชกาลที่9นะครับทรงมีพระเมตตาแล้วก็รับสั่งนะฮะให้จังหวัดชุมพรนะร <c oughs> โดยเฉพาะย่างยิ่งกรมจุนประทานซึ่งมีโครงการที่จะทำคลองระบายน้ำ จากแม่น้ำคะตะเพานะ mm hmm. คือถึงจะเป็นแม่น้ําที่ผ่านตัวเมืองจุมพรแต่ว่าขีดความสามารถในการรับน้ํานั้นได้จํากัดเพราะนั้นมันจะท่วมทุกปี mm hmm. ก็ขุดลอกคลองตรงนี้เพืยอที่เรียกว่าคลองหัววังคือจุดที่จะต่อเชื่อมกับทางแม่น้ำาคตะเพาที่ผ่านตัวเมืองเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านหัววังไปออกสู่ทางทะเลนะครับที่อ่าวไทย ที่บ้านพนังตัดเหมือนกับครองลาดโพงไงฮะถ้าทักจะเปรียบเทียบเนะนี้ยตรงเนี้ยเรียกว่า<ะ>คลองหัววังพนังตัด<ะ>แต่ว่าทางราชการไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ทันเพราะว่าพายุลินดากําลังจะเข้ามาในวันที่4ี่พฤศจิกาพุทธหลักของพันหาร้อยสนะครับ<ะ>ยังเหลือระยะทางอีก1,460เมตรนะองค์ขั้นรับปางว่า ขอให้เสร็จภายในหนึ่งเดือนคือวเอาง่ายๆว่าให้เสร็จภายในสามสิบเอ็ดตุลาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ <c oughs> แต่ว่าระบบงบประมาณระบบของราชการนั้นต้องใช้เวลามากเพรงท่านทรงมีพระเมตตานะครับพระทานสุลทรัพย์ส่วนพระองค์ผ่านทางมูลนิธิราชประชาต่างๆตรงนี้นะครับ <c oughs> อย่างที่คุณปริยาได้เกิดน,นําเมื่อกี้ถูกต้องแล้วนะครับ <c oughs> แล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นนะครับทรงพระราชกิจพลวัลิภาน,นี่ย มาร่วมช่วยกันนะครับปรบทว่าโอสหาสากันมากดยผลก็ตกนะช่วงนั้นไม่ได้หมายความว่าจะสะดวกสบอยนะครับเราก็ช่วยกันจนกระทั่งวันที่หนึ่งพฤศจิกาพุทธศักราชสอง0ั 2, นะครับ mm. คลองเนี้ยทะลุออกสู่อ่าวไทยหาหน้านต่างๆนะครับปายุลินดาก็เข้ามา mm. แต่ทุกท่านทราบไหมครับว่า พายุลินดาไม่สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้แก่ตัวเมืองชุมพรเลยนะไม่ได้สร้างความเสียหายและไม่ใช่แค่พายุลินดาเท่านั้นครับนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาชุมพรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตัวเมืองชุมพรไม่เคยได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมหรืออุทกภัยเลยนะครับเรียกว่า ด้วยพระเมตตาบรารมีชุมพรวันนี้สุขร่มเย็นนะครับเสือบจากยี่สิบสี่ปีถ้าเป็นปุถุชนเป็นคนธรรมดาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับอายุยี่สิบสี่ปีนะฮะคุณทศกัยไม่เคย้ำกลายพวกเราถึงได้น้อมสำนึกและก็ทูลก้าวถวายพระองค์ท่านด้วยคำฝันว่าด้วยพระเมตตาบรารมี ชุมพรวันนี้สุขเรื่องเย็ยนครับคุณปิยาครับท่านผู้ฟังกงครับอืมค่ะอันก็คือเรื่องราวอะนะคะท่านนี้อยากจะให้คุณวิโรจน์เนี่ยนะคะในฐานะที่เป็น ผู้ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้เพราะว่าหลังจากที่ได้มีโครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพรตามแนวพระราชดำริตาบลบางลึกอำเภอชุมพรเนี่ยเข้ามาตรงนี้เนี่ยทำให้สถานการณ์ภัยธรรมชาติต,าต่างๆเนี่ยรวมไปถึงน้ําท่วมที่บอกว่าในพื้นที่แห่งนั้นเนี่ยน้ำท่วมประจําทุกปีก็หายไปทําให้คนเนี่ยสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตกันได้อย่างปกติสุขอยากจะให้เล่าถึงก่อนหน้านี้ค่ะ ในเรื่องของความสูญเสียอะไรต่างๆว่าช่วงที่เกิดน้ําท่วมเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงอะคะในช่วงที่เกิดตรงนี้เป็นประจําทุกปีอะค่ะครับผมขอมอนุญาตที่จะแบ่งเป็นสองตอนนะ,นะครับตอนแรกคือหมายความว่าน้ําท่วมประจําปีซึ่งมีประมาณสองครั้งสามครั้งแน้วแต่นะฮะเป็นเรื่องท่วมปกติที่ประชาชนสามารถที่จะปรับตัวได้ะนะฮะถึงแม้จะมีความยากลําบากมีความสูญเสียนะครับ ก็ยังพอที่จะดันได้แต่ในกรณีที่มีพุทโขปายร้ายแรงอย่างพายุเกพายุซีตาอยนี้นะครับ<ช>ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับอขออนุญาตโฟกัสหรือว่าเน้นกรณีที่จะมีความรุนแรงเสหายมากๆอย่างพายุเกเม,เมื่อพุทธศักราช2อง2นรอยสนะฮนะกับพายุตีตาเป็นตัวตั้งนะครับเฉพาะพายุเกนะครับ อันนั้นเนี่ยจะหนักไปในเรื่องของอายุคือลมสร้างความเสียหายต้นไม้ต่างๆเนี่ยลม้มเป็นระลอดนะครับแล้วก็ล้มไปในทางทิศทางเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านเหนือของจังหวัดจุลพรตั้งแต่บางสะพานลงมาจนกระทั่งถึงอำเภอเมืองซึ่งจะประกอบด้วยที่เสียหายเป็นใจ,ใจกลางของทางเดินลมตรงนั้นคือปะทิวและ ท่าแซะนะมีเมืองบางส่วนเนี่ยเสียหายอย่างมากมายเลยนะครับเรียกว่าหมดสิ้นสวนต้นไม้เกือบทุกต้นบ้านเกือบทุกหลังพังพินาศนะครับก็ได้เพ้ามากำาวณให้คุณมาช่วยกังายเาจะตั้งชาวบ้านเขาพื้นแล้วและก็พอปี40นะครับ8ปีหลังจากนั้นที่ว่าพายุซีต้าเข้ามาเอาง่ายๆว่าในตัวเมืองจุมพรเนี่ยนะครับ ู้โทรศัพท์นึกภาพบอ,อกไหมะฮะตู้โทรศัพท์สมัยก่อนะนะครับท่านหลายท่านตู้โทรศัพท์ขานะเนี่ยสูงมากนะครับมิดน้ำอ่ะนะคนจะต้องขึ้นไปอยู่บนชั้นสองอะไรต่างๆตรงนี้เฉพาะบ้านผมเองนะครับ<อ>ท่วมอย่างนี้ข,ข้อตาฮะคือช่วงเกือบสองเมตรอ่ะนะข้อตานะครับกุปฏิเหตุ กระเบื้องบ่าทเท้าจะต้องเอาไปโรงพยาบาลไม่มียานพานะดเดียจะไปได้<ะ>เราต้องนําท่านใส่กระมังเนี่ยนะครับ<ะ>แล้วเอาอยางรถยนต์เนี่ย<ะ>มารองแล้วก็ว่ายน้ําเอาไปที่โรงพยาบาลอน<ะ>นั้นได้บอกมงโรูปานหมอเล็กนะครับพราฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ให้เห็นถึงความยากลาบากความสูญเสียนะฮะซึ่งถ้าไม่ได้มีพระเมตตาบรารมี ไม่ได้พระทานแก้มดิงหนองใหญ่ไม่ได้พระทานทุนทรัพย์มาช่วยกดคลองเอาหัววางพนังตักเพื่อระบายน้ํานะครับ<ม>เหตุการณ์้ํำๆอย่างนี้แม้กระทั่งพายุลินดาที่เข้ามานั้นนะรุนแรงไม่น้อยกว่าซีต้าบวกกับพายุเกที่ทั้งฝนทั้งลมเนี่ยจะทําลายตังเมืองชุมพรรมากน้อยขนาดไหน<ม>แต่ด้วยพระเมตตาบารมีตรงนี้เราก็พ้ภัยอันนี้มาโดยตลอด เพราะนั้นคลองหัววังพนังตักนั้นนะฮะเป็นชื่อของสถานที่เราชาวชุมพรเลยน้อมกล้าวถวายชื่อตรงนี้ว่าคลองในหลวงหัววังพนังตักครับนั่นคือทั้งความเดือดร้อนที่เราเคย พบกันมา,านะฮะที่ประสบมาแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณดี่เอจุมพรน้อเข้าวถวายครับคุณปริยาครับค่ะแล้วจากโครงการนั้นเนะะี่ยค่ะตอนนี้มีหน่วยงานไหนเป็นผู้ดูแลอยู่แล้วก็ในส่วนของภาคประชาชนแล้วก็ภาคสังคมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลโครงการนี้ยังไงกันบ้างอะคะ ครับเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของชาวจังหวัดชุมพรนะครับ<ม>ว่าทั้งภาคประชาสังคมทั้งภาคเอกชนทั้งภาคราชการได้ร่วมด้วยช่วยกันที่จะทั้งสืกสารรักษา<ม>ต่อยอดหนองใหญ่<ม>คำว่าหนองใหญ่นั้นคุณชุมพรจะเรียกสัส้นๆว่าบ,บ้านพ่อหนองใหญ่หรือหนองใหญ่บ้านพ่อนะฮะนั่นสื่อถึงความรู้สึกของเราเราก็เลยร่วมด้วยช่วยกันก่อนหน้านี้นะฮะ ถ้าในทางการเป็นทางการนั้นเราจังหวัดก็ได้จัดตั้งคณะกรรมการบริหารงานต่างๆตรงนี้ขึ้นมานะฮะก็มีถัวราชการร่วม5-60หน่วยนะฮะตัวแทนต่างๆเข้าไปนะฮะแล้วพอเมื่อช่วงสักของปีที่ผ่านมานะครับก็มีการปรับปรุงมีแนวคิดว่าจะทำอย่างไรที่จะให้ภาคประชาชนหรือท้องถิ่นท้องที่ให้มีส่วนร่วม จังหวัดก็เลยแต่งตั้งคณะทํารรงานขึ้นมานะครับเมื่อวันที่3กุมภาพุทธศักราช2563เป็นคณะทํารรงานศึกษานะครับแนวทางการพัฒนาแก้มลิงหน้องใหญ่ที่ชื่อไม่เป็นทางการนะครับ <Yeah. S 1> ถ้าชื่อเป็นทางการก็คือคณะทํารรงานศึกษาแนวทางการพัฒนาโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระดําริ Mm hmm. โดยท่านรองผู้ว่าการจังหวัดยมพรท่านสมพปรปชิมเพชรนะครับ <Okay. S 2> าเป็นหัวหน้าคณะทำงานและผมในหน้าหน้าของสุขภารกชาชนเป็นประธานธนาการสมอง mm hmm. ก็ได้ร่วมเป็นคณะทำงานชุดนี้เราก็สึกหาแนวทางกันขึ้นมาแล้วก็เห็นว่าคงจะต้องให้ถาสมมตอบพื้นที่ให้โครงการบริหารส่วนจังหวัดุมพรน,นะฮะ mm hmm. ได้เข้ามาบริหารเพราะว่าองค์การบริหารจังหวัดจุมพรเป็นตัวแทนของท้องที่ภาคประชาชนนะ <Yeah. S 2> แต่อย่างไรก็ตามนั้นนะครับทางภาคประชาสังคมภาคเอกชนก็เข้ามามีส่วนร่วมโดยทางที่ประชุมของคณะทํา,างานก็มอบหมายให้ผมในฐานะที่เป็นประธานธนาคารสมองนะครับ <Yeah. S 2> ได้ประสานงานกับภาคประชาชนเข้ามาร่วมด้วยช่วยพัฒนาบ้านพ่อนะครับ ถึงก่อนหน้านี้เราก็ได้ดูงานกันมาหลายปีแล้วนะครับโดยจัดกิจกรรมต่างๆมามากมายแล้วก็มีเครือข่ายที่เป็นภาคประชาสังคมและภาคเอกชนนะครับประมาณ30่าหน่วยงานก็ร่วมด้วยช่วยกันจัดกิจกรรมต่างๆมาโดยตลอดอก็ได้เข้ามาร่วมนะฮะในการที่จะพัฒนาต่างๆ ไม่ไม่ใช่เฉพาะพัฒนานะครับ <c oughs> ทั้งเรื่องของการแก้ไขปัญหา <c oughs> แล้วก็เรื่องของการเคลิปเกียดนะครับ <c oughs> ถ้าจะพูดง่ายๆว่าภาคประชาชนที่ดาเนินการกันมาหลายปีแล้วทั้งในลักษณะของบุนิธ,ธิแก้มดิงหลวงใหญ่ซึ่งผมเองก็เป็นกรรมการูลนิธิแก้มดิงหลองใหญ่มาฮนะ <c oughs> มาแล้วก็ั้งแต่ฐานเนี้ยเราสามารถกรุ๊ รู้ว่าผลงานที่ภาคกระาาสังคมภาคกระาาชนได้เข้าไปร่วมเป็นสามกลุ่มก็คือเรื่องแก้ไขปัญหาเรื่องของการพัฒนาและการเรื่องของการเพื่อประสิทธินะครับสําหรับเรื่องแก้ไขปัญหานะฮะกระทั่งเรื่องของความสะอาดูมิทัศน์เคยในเรื่องของพลังงานอะไรอ่างตรงนั้นเรานะครับภาคกระาาชนเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือแต่ละองค์กรนะฮะเข้าไปช่วยกันพัฒนาช่วยกันขัดขยะรักษาความสะอาด อย่างเช่นศูนย์ประสานงานมิถุนายนออไฟไลน์นะฮะก็ <Okay. S 2> จะไปประจําทุกเดือนองค์กรอื่นก็แต่แต่ว่าเวลาที่เรารวมพลคนรักบ้านพ่อนะฮะ <Okay. S 2> จัดบิ๊กค e ิมมิ่งเดย์บ้างอะไรนั้นก็ mm hmm. เป็นระยะเป็นช่วงไปแล้วในแง่ของพลังงานก็เช่นเดียวกันนะครับเรื่องอย่างเช่นเรื่องน้ำ <Huh. S 2> เรื่องพลังงานไฟฟ้าต่างๆตรงนั้น พระองค์ท่านพระราชทานแก้มดิหนหลวงใหญ่มาซึ่งมีน้ํามากนะครับแต่ประปานั้นเรายังต้องใช้ประปาของทางการประปาเพราะนั้นภาคประชาชนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับสมทกกันมานะฮะสร้างนะครับระบบป,ประปา <c oughs> พลังงานแสงอาทิตย์ภาคประชาชนนะครับ <c oughs> มาทดแทนที่จะใช้น้ําประปา ปัญหาเรื่องของน้ำเ mm hmm. น่าเสียปลาตายนะฮะเราก็ภาคประชาชนก็ได้รวมด้วยช่วยกันตรงนี้ใช้เทคโนโลยีเครื่องเรียกว่า e m b o บอในอรางเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับแล้วในแง่ของการพัฒนานั้นเราก็ได้ร่วมเข้าไปกุ้นฟูศูนย์เรียนรู้ศาสตระร์ปาชา mm hmm. แล้วก็จัดตั้งสวนสมุนไพรหมอพรบ้านพ่อ <Okay. S 2> หอเก้านะครับ mm hmm. เพราะว่าสมุนไพรของไทยนะฮะเป็นที่ยอมรับ โดยเฉพาะของอสุมพรนั้นสวนภัยตามตำรับยาของหมอพรหรือเสด็จในกรมกมหลวงสุมพรขีดลรกศรนั้นนะฮะทุกคนยอมรับเราก็เข้าไปร่วมการพัฒนานั่นคือในเรื่องของแก้ไขปัญหาและการพัฒนาแต่ว่าสิ่งยิ่งใหญ่ที่เราภาคประชาชนนะครับภูมิใจมากๆคือกิจกรรมที่เพื่อเกียรติคือทุกวันสําคัญนะครับเราจะร่วมกันจัด กิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติหรือว่าเทิดพระเกียรติหรือว่าชื่นชมเกียรติต่างๆไม่ว่าช่วงปีใหม่เราก็จัดกิจกรรมทําบุญปีใหม่เที่ยวหนองใหญ่บ้านพ่อ12บสองหาเราก็จัดทาบุญวันแม่ช่วยดูแลบ้านพ่อในวันที่20่สิบนินาของทุกปี <c oughs> นะครับวันที่พระองค์ท่านกัจจการที่9ได้เสด็จไปเปิด แก้มลิงหนองใหญ่หรือโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำรินะฮะเมื่อวันที่ยี่สิบมิถุนาสองห้าสี่หนึ่งนะครับเพราะนั้นในรอบปีเราก็จัดกิจกรรมน้อมรำลึกยี่สิบสาปีบ้างยี่สิบปีปีบ้างต่างๆเนี่ยนะน้อมรำลึกจุดจุดจุดปีด้วยพระเมตตาบารมีชุมพรวันนี้สุขย่อมเย็นเพื่อรำลึกว่าเราสุขร่วมเย็นมาได้จนกระท้่งบัดนี้เพราะพระเมตตาบารมี และวันคล้ยวันสวรรคตของพระงค์ท่านเราก็จัดกิจกรรมน้อมรำลึกวันสวรรคตในหลวงราชการที่9กบรออนะสามปีสี่ปีอะแล้วแต่วันพ่อวันที่ห้าธันวานะฮะเราก็ร่วมกันจัดงานห้าธันวาพาลูกหลานไปบ้านพ่อถ้าสังเกตนะครับก็จะเห็นว่าทุกอย่างทุกกิจกรรมเราจะลงท้ายด้วยคำว่าบ้านพ่อ เพื่อที่จะน้อมรังลึกจริงๆแล้วเนี่ยเราขอใช้คำว่าน้อมสำนึกเลยนะในพระเมตตาบารมีชุมพรวันนี้ถูกร่มเย็นนี่คือการมีส่วนร่วมนะครับบูรณาการสารพลังของชุมพรทีมหรือชุมพรแฟมิลี่คือครอบครัวชุมพรที่มีพระองค์ท่านเป็นพ่อของแผ่นดินนะครับงต่างๆเหล่านี้ คือสิ่งที่เราเชาวยมพรภาคภูมิใจนะครับแล้วก็จะากไปต่อเพื่อสนองพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านให้ครบท้วนทั้งสามประการพระองค์ท่านนะครับมีพระราชประสงค์ที่พระทานแก่นหน,งนองใหญ่ <Okay. S 2> ไม่ใช่เฉพาะเรื่องป้องกันน้าท่วมในตัวเมืองยมพรนะครับ mm. แต่ก็ยังช่วย แก้ไขปัญหาเรื่องน้ําแรงไม่ว่าขาดน้าในการทําประปาขาดน้ำดนํำใน,น,นด้านการเกษตรและประการที่สามพระค์ท่านยังมีพราเราชประสงค์ที่จะให้หนองใหญ่เป็นแหล่งสร้างงานสร้างไรายได้ให้แก่ชุมชนเพราะฉะนั <Kinda. S 2> ้นไม่ว่ากิจกรรมท่องเที่ยวกิจกรรมอะไรต่างกีฬาอนันทนาการต่างๆพวกนี้นะครับ <Kinda. S 2> เราจะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะสานฝันสร้างพันธสัญาของพระองค์ท่าน ให้เป็นไปตามสิ่งที่พระองค์ท่านทรงมีพระประสงค์ไว้นะครับค่ะได้ฟังแบบนี้ก็ทำให้รู้สึกได้เลยนะคะถึงชาวชุมชนแห่งนี้ที่ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่คุณวิโรธบอกว่าสามารถใช้คำว่าน้อมสำนึกได้เลยนะคะเ,คเพราะว่าทั้งในภาคประชาชนเองภาคเอกชนเองรวมถึง ค่ะข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยก็ร่วมกันที่จะทําการอนุรักษ์นะคะแล้วก็ต่อยอดโครงการแห่งนี้เนี่ยให้สามารถที่จะเป็นชุมชนที่เข้มแข็งต่อไปนะคะค่ะและสุดท้ายนี้นะคะคุณวิโรธมีอะไรอยากจะพูดหรือว่าฝากไปถึงอย่างท่านผู้ฟังไหมคะครับผมขออนุญาตปิดท้ายด้วยคําว่าหนองใหญ่ไม่ใช่แค่ศูนย์รวมใจของคุณจุมพรเท่านั้นนะครับแต่หนองใหญ่ น่าจะเป็นศูนย์รวมใจของคนทั้งชาตินะครับแล้วเราน่าจะร่วมกันประกาศให้โลกรู้นะครับว่าเรามีสถาบันประมากษัตริย์ที่ยืนหยัดเพื่อประชาชนทุกราชการรวมทั้งรัชการที่สิบซึ่งมีพระปฐมบรมราชาองค์การว่าจะสือสารรักษาต่อยอดเพราะฉะนั้นนะครับผมขออนุญาตที่จะเชิญชวนทุกท่าน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับอาจจะใช้ไม่ใ่เฉพาะใช้หนองใหญ่เป็นจุดศูนย์รวมเท้งนั้นแต่สิ่งใดที่เราทำเพื่อชาติอาธาะพระมหากษัตริย์ได้อยากจะให้ไม่ลังเลนะครับทำสิ่งไหนได้ขอให้ทำเริ่มจากสิ่งที่มีอยู่นะครับ เริ่มทันทีนะครับในสิ่งที่มีอยู่เพื่อที่จะให้ได้มาในสิ่งที่ยังไม่มีคือสิ่งที่เราต้องการค่ะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณวิโรธแสงบางกานะคะประธานธนาคารสมองจังหวัดชุมพรท่านเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากโครงการแห่งนี้รวมถึงเป็นภาคประชาสังคมนะคะที่ได้ดูแลแล้วก็ ทำการฟื้นฟูนะคะโครงการแห่งนี้รวมไปถึงทําให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะคุณมิโรธค่ะขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองปรญชาการกองทัพไทยลงแล้วดิฉันพิรยาพิรมพักดีและทีมง,งานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะเสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือเสียงนี้ต้องการความรวดเร็วเสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทางเพราะหนึ่งชีวิตของเขาเป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคนผู้ป่วยฉุกเฉินโทรสายด่วน1669ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิตด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย